ในเรื่องของการใช้น้ำหนักของเส้นนะครับ การใช้เส้นที่มีน้ำหนักหนาและบาง มันจะทำให้งาน drawing งานวาดรูป งานวาดการ์ตูนของเราเนี่ยดูน่าสนใจมากกว่าเส้นที่มีน้ำหนักเดียว เราสามารถใช้มันช่วยแสดงน้ำหนักของสิ่งที่เราวาดได้ ช่วยแสดงในเรื่องของระยะ เรื่องของมิติ ทิศทางของแสงที่มากระทบกับวัตถุด้วยนะครับ มันช่วยได้มากในเรื่องของการบอกระยะในรูปของภาพวิวทิวทัศน์ และยังช่วยในเรื่องของการสร้างน้ำหนักของวัตถุนั้นๆด้วยเหมือนกันครับ เรามาดูเรื่องแบบฝึกหัดในการใช้น้ำหนักของลายเส้นดูนะครับ เส้นที่มีน้ำหนักหนาบางตามน้ำหนักมือครับ เส้นวนๆที่ไล่น้ำหนักจากหนักไปเบาจากด้านในนะครับ เส้นที่ม้วนขึ้นไปเบา วนลงมาหนัก แล้วก็วนกลับขึ้นไปเบาทำต่อเนื่องแบบนี้นะครับ เส้นที่วนเป็นสปริงจากใหญ่ไปเล็ก หนักนอก เบาใน เส้นซิกแซกที่ขึ้นไปเบาแล้วก็ลงมาหนักครับ เส้นแบบครึ่งวงกลมเบาที่ปลายไปหนักเอาตรงกลางนะครับ เส้นที่ไล่ต่อเนื่องจากหนักไปเบา เส้นที่หนักขึ้นไปเบาติดต่อกันครับ เส้นวนที่เบาจากด้านในแล้วก็ออกมาเป็นเส้นหนักครับ เส้นแรงเงาต่อเนื่องที่ไล่จากเบาไปหนักแล้วก็จากหนักกลับมาเบานะครับ ลองสร้างรูปทรงอะไรก็ได้ครับ โดยใช้น้ำหนักของเส้นจากหนักไปเบาจากเบามาหนักนะครับ เส้นนี้ก็เป็นเส้นที่ขดไปมาหนักเบานะครับ ลองดูครับ แล้วก็อยากให้ลองใช้เส้นหนักเบาวาดรูปทรงอะไรก็ได้ครับตามที่ต้องการ ลองดูนะครับ สนุกกับมัน สร้างรูปอะไรก็ได้ เพียงแค่ให้มันมีเส้นหนักเบา หนา บาง นะครับ สุดท้ายผมอยากจะให้ลองฝึกการใช้น้ำหนักนะครับ น้ำหนักของมือเราเนี่ย สร้างจากเข้มมาหาเบาเป็นก้อนๆ ลองดูนะครับ สัก สิบ สิบเอ็ด ก้อนดูนะครับ สมัยตอนเรียนวาดรูปผมก็ต้องฝึกแบบนี้บ่อยๆเหมือนกันครับ พอมันชำนาญแล้วอ่ะ เวลาวาดรูปออกมา เส้นก็จะสวยขึ้น ลองฝึกดูนะครับ